โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ ห้า มีห้าครับ
เออ ครับขอคลิปหน่อยครับ
เดี๋ยวแป๊บนะครับกินนะครับ ปลดปลาออกก่อนก็ได้ เอาปลาออกก่อน ปลดปลา ของหนึ่งกำลังรอ
สมที่รอคอยครับ
ของใหญ่ไปไหน
ตัวนี้ครับ ลืมไปครับ gripper ครับ ปัญหา gripper ครับ
คีบเป็นเอามือดันเออกำเออดัน ตัวนี้ครับ ใหญ่ไหมครับใหญ่ไหมพี่น้องครับ
ของใหญ่มากตัวนี้ละ
ดูครับดูความใหญ่นะครับ